อนนี้นะครับสันหลังหน้าเป้เริ่มมีความชุ่มฉ่ำนะครับเหมือนกับฝนตกในผ้าเสื้อนะครับฝนตกในผ้าเสื้อ อัดให้เทเหยียวอักเสบไปเลย ผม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 เข้าใจนะครับว่านะคอคอแห้งคอขมครับเอานะเอานะเอานะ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 เอากินนะอืมอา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 ผมรู้ว่านะคอขมจัดไปนะจัดไปนะ นะนก การแข่งขันตกปลาไทยมาเลเซียนะครับตอนนี้ทีมมาเลเริ่มลงสนามแล้วนะครับเป็นมากเป็นมากนะครับ อ่าน้าประเสริฐนะครับน้าประเสริฐ น้าประเสริฐง่วงง่วงนอนแล้วนะครับน้าประเสริฐง่วงนอน อ่าเตรียมการนะครับงานแข่งขันไทยมาเลเซียนะครับไทยลังกาวีนะครับนี่ทีมแข่งต่างๆมาเรียบร้อยเลยนะครับตอนนี้อ่าเตรียมเลยนะครับมาพร้อมหลากหลายเลยเนี่ยเตรียมคุยคุยข้อมูลกับไตอยู่นะครับว่าจะไปจุดไหนยังไงบ้างนะครับนี่ด้านบนก็เตรียมธงกันก่อนนะครับอ่า เตรียมธงให้เรียบร้อยครับเพราะเราจะเข้ามาเลเซียด้วยนะครับ ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับที่เข้ามาการแข่งขันตกปลาต่างประเทศก็คือในประเทศเพื่อนบ้านอย่างนี้เนาะครับผม อ๋อระหว่างรอบางทีมนะครับรอพาสปอร์ตเราก็เตรียมมาก่อนนะครับอันนี้น้าปี้นะครับชะโดนะครับอันนู้นน้าเล็กงงนะครับเพิ่งผมก็เพิ่งรู้นี่ครับตั้งอยู่ในชาโดมาหลายปีแล้วนะว่าความหมายคำว่าชาโดคืออะไรนะครับก็คือ how this how เมา งอ เมาไม่เมาครับไม่เมา อ่าตอนนี้ก็มีทีมอีกเยอะมีน้ำน้ำประเสริฐครับตอนนี้น้ำประเสริฐตอนนี้อยู่กับแสงสว่างนะครับหลอดแสงจันทร์นะครับด้านหลังระวังนะครับร้อนไทดอนนะครับ เอออันนี้เขาผมจะให้น้องๆเขาประกอบกันก่อนนะครับผม <laughs> ตามหลังก็ได้ครับ ท่านเหรอไล่เรือง
ไม่เอาเสื้อมาใส่
ออกตัวแล้วนะครับตกปลาการแข่งขันตกปลาไทยมาเลสตูลลังกาวี ลังกาสุกะ นี่ครับนี่คือเรือที่เข้าแข่งขันนะครับนี่เรือเข้าแข่งขันนั้น อันนี้ก็แข่งขันนะครับอ่า นี่ครับสตูลสนุกครับสนุกแน่นอนนะครับเพราะว่ามันออกมาหลายลำมากแต่ละทีมก็ออกมาหลายลำนะครับนี่ครับโอ้โหเปิดไฟวิ่งครับ ดูเหมือนกับถ้าเกิดใครเห็นในคลิปของประเทศญี่ปุ่นที่ว่าเรือประมงเขาออกพร้อมกันล่าพร้อมๆกันมันมากนะครับสนับสนุนด้วยกามินไทยแลนด์นะครับกามินไทยแลนด์ by วีวินมารีนนะครับ Shadow Fishing Club ภูเก็ตนะครับ อ่าเขารังบีชภูเก็ตนะครับ อันดามันเอสเอสโซลูชั่นมาภูเก็ตคิดถึงเขารังบีชหาปลาเองปลาสดคัดอย่างดีที่เขารังบีชนะครับ อันดามันยอสครับนะครับในกลุ่มที่สนับสนุนทั้งหมดครับผมเป็นการเข้ามาร่วมงานที่ถือว่าแบบมันดูตื่นตาตื่นเต้นนะครับดูครับนี่เรือทั้งหมดนี้เป็นเรือที่เข้าแข่งขันนะครับทั้งคนไทยเรานะครับเจอกับหลายๆคนนะบางหวังปาดังก็ตามที่เราเจอกันนะครับโอ้โหหลายๆท่านมากลูกค้าบางหลายท่านก็เข้ามาแข่งขันในครั้งนี้โอ้เจอกันแล้วเมื่อกี้ครับบางทีเจอกันใน Facebook เจอกันในแชทอาจจะจำไม่ได้ต้องขออภัยด้วยครับนี่คือกลุ่มที่เข้าเรือแข่งขันทั้งนั้นหมดเลยนะครับโอ้วิ่งกันมาเป็นย่านเลยโอ้เร้าใจเลยนะครับ ด้านหน้าทั้งหมดนี่คือเรือที่เข้าแข่งขันนะครับในครั้งนี้นะครับซึ่งวันที่สิบเก้านะครับเราจะเข้าสู่ประเทศมาเลเซียเข้าไปชั่งปลาณบริเวณนั้นผมก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันเนาะแต่รู้สึกโอ้สนุกสนุกเดี๋ยวเราก็หาปลากันต่อครับตามกติกาที่ทางประเทศมาเลเซียเป็นผู้กำหนดนะครับ เราเดินทางจากจุดนี้ตามที่ไต่แจ้งนะครับประมาณสามชั่วโมงก็จะเข้าถึงหมายแรกของเรานะครับประเภทปลานะครับตามที่ไต่แจ้งเราก็เตรียมอุปกรณ์กันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็ต้องแสดงกันดูนะครับว่าจะมีอะไรมารับประทานเหยื่อของเรากันหรือไม่สวัสดีครับ เอาเบื่อนะเป้ ไงครับนะประเสริฐ อ่าตัวนี้เป็นเป็นเหยื่อประเภทไหนครับเป็นเหยื่อลูกผสมไหมครับ
ครับครับ
อ่าเป็นผสมระหว่างเทียมเทใช่ไหมครับ
ครับ
อ่านะเป้นี้เป็นยังไงครับตัวนี้สายเบรกไหลใช่ไหมครับ
ออกอย่างเดียวเลยครับ
อ๋ออย่างนี้เป็นไรครับสายเราเยอะมันวิ่งไป
สายสามร้อย
มันก็จะไม่เออมันก็จะไม่เหนื่อยไม่ใหญ่มันก็เหนื่อยมาแล้ว
นั่นน่ะหยุดแล้ว
อย่าหน้าทดซีสิ่งเดียวเป้ถ้าเป็นป่าวัวโกกูเลยดูมันหน้าทดซีนี่ ไปเรื่อยๆเอานั้นใส่ดู ไม่เสยให้มันเหนื่อยเลย เออ
ความหวังหมู่บ้านนะครับ
ใช่ใช่ ยังไงครับน้าเล็ก
ความกดดันก็มาอยู่กับมึงเอ้ย
อืมน้าเล็กน้าเล็ก
ถ่ายก่อน แต่ลุงแก่แล้วลุงอาจไม่ไหว
อืมนี่ครับตอนนี้นะครับ กามิงฟิชชิ่งไทยแลนด์นะครับน้าปูเป้นะครับกับทีม Shadow Fishing Shop นะครับผม
ไปดูเลยเหรอ
ให้เพื่อวิ่งไปเดี๋ยวมันดีให้มันนอกนอกไส้ม้อยเพื่อ
น่าจะอยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าโลตัวนี้ขึ้นมาแล้ว
อืม งามงามบันนี้แล้ว
ในนั้นในนั้นมีมีปลากระบินมา
อ่าตอนตอนนี้นะครับ น่าจะเป็นหนังยาวนะครับพอช่วงหนังยาวปั๊บบางก็มีเวลาแวะตัดเล็บนะครับตอนนี้กับทางน้าเป้ชาโดครับช่างปูเป้ ผึ่งเสื้อเห็นทักหิดครับพี่น้อง <laughs> เช้านี้ครับรู้สึกว่าสังเกตครับตอนนี้ปลายปลายปากของน้าครับน้ำลายบูดยังไม่สิ้นปากเลยนะครับตอนนี้มันร้อนไหมครับ
ไม่ร้อนขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วครับตอนนี้มันขึ้นแล้ว
อย่าหวนนะ
เนี่ยไม่เบื่อขึ้นแล้วนะขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับอืมไม่รู้เรเชอร์นะครับเรเชอร์ครับตอนนี้อันนี้อันนี้ไฟนะครับแต่เราไม่เปิดแล้วเพราะว่าเด็ดเด็ดออกนะครับเด็ดออกแล้วตอนนี้นะครับอืม
ไปลาวครับไปลาวครับ
เป็นธรรมดาครับของเถื่อนมันต้องสู้ครับมันตกใจท้องเรือมันต้องสู้ อืมตัวนี้นะปูเป้ต้องการน้ำไหมครับ มันต้องการน้ำใช่ไหมเดี๋ยวผมจะให้ให้ผมจะอมไว้พ่นให้ครับเห็นน้าชอบพ่นให้นกทำไมครับ
ถ้า หมดทางสู้ก็โยนคันไปเลยครับ
ไม่ ไม่นกนกของน้าครับเวลาอมน้ำพ่นนกชอบไหมครับ
ไม่ครับนก
เดี๋ยวน้าชอบไหมถ้าผมพ่นให้
ไม่ไม่ หมู
แต่ขั้นนี้
อ่าครับตอนนี้นะปลาปลาเริ่มออกอาการไม่ค่อยสบายครับชอบว่ายน้ำไปหาหมออีกแล้วนะครับตอนนี้ อ่านี่ไต่ไต่กำลังยืนให้กำลังใจอยู่เรือนะครับตอนนี้เพราะมันกินชุดเล็กนะครับย่องย่องครับต้องย่องย่องอย่างเดียวอย่าแคฟ
หนึ่ง
อ่าตอนนี้น้าเสือไม่ต้องใส่สายมาเท่าไหร่ครับ
สามร้อย
สามร้อยต้องการให้สายออกประมาณเท่าไหร่ครับนะ
สองร้อยห้าสิบ
จะสองถ้าเกิดสายออกสองห้าสิบสังเกตนะคนนี้นะครับปาดครับนี่ปาดเลยนะครับปาดเหงื่อครับท้อไหมครับนะน้าท้อไหม
ท้อแต่ไม่ถอย
เออจะจะฉายไปครับนะให้น้าฉายไปเรื่อยๆนะครับ
เนี่ยเบส
ผีผีเนี่ยเป็นนี่ อ่า พี สองนะคิดดูผมบางผมเองก็มีช่วงเวลา ตัดเล็บเลยนะครับโอ้โหสู้แต่ต้องไปเรื่อยครับเพราะมันเราเราสู้ได้เนาะสู้ได้สู้ครับอ๋อเพราะมันเป็นเกมเนาะเผื่อว่าได้สักถ้วยนะครับเราก็หวังว่าสักถ้วยนะครับ กินเหงื่อตายนะครับกินเหงื่อตายครับ อืม
มึงเอานิ้วโป้งมันตัดทิ้งก่อนเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมันระเบิดใส่
เอออย่าไป
ได้กูเล่นนานนะ
อ่านะนะ
กูกดฆ่าตัวตายเลย
นะ ผมก็เป็นห่วงนะก็สักสักหืดไหมครับ
บินน้ำไอ้นี่พาไหล
ไม่ชาวัวมาเล็กเอาขึ้นมาต้าเราอัดเป็นเกมนี่
กูให้หนุมานมึงเลย
เออจัดไป
หยัดแหม่เสียบหมุนซ้าย
เออวีวินมารีนกามินไทยแลนด์
หนุมานหนุมาน
สือ
รู้สึกสดชื่น
แม่งไว้มึงเลยทศกัณฐ์
เนี่ยเอออย่าบู๊เลยอย่าบู๊เลยนะครับ พี อี สองครับหนังยาว พี สองเอาตัวครับเอาตัว อ๋อ เป็นยังไงครับน้าเป้เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมครับเอาเอาหน้าเล็ก โอ้ เป็นไงครับนี่นะผ้าดีผ้าเย็นนะผ้าเย็นทัวร์ไหมครับ
ป้าเช็ดมือครับติดปลาหมึก
ผ้าเย็นทัวร์ สดไหมครับสดสดมาสดครับ
สด หมึกเป็นด้วยเย็ดโค
ฝึกเป็นด้วยกินเข้ครับผม โรยโรยเดี๋ยวเดี๋ยวปลาชุดนี่ครับเนี่ยปลาเล็กมันอาจจะตกไปปลาใหญ่ด้านล่างมันเลยกระเฉาะขึ้นมากระเฉาะขึ้นมาหรือปลาลวสนะครับปลาลวส
จะเกียร์นี่
เออไปครับไปเรื่อยไม่เสยเออ
เอาไอ้อัดขี้แตกทีนี้
เออ ไปเรื่อยไม่เสยมันมันกับเนื้อแหละมันก็หับหาไปโน่
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเห็นพ่อเห็นตัวเดี๋ยวกูช่วยอัด
เออ
เออบางบางนู้นนู้นป่าเยขึ้นนู้น
เนี่ย
นู้นป่าเยขึ้น
เดี๋ยวทำไม นาเป้ตอนนี้ก็
ไป
เหนื่อยนะชีวิตชีวิตนาเป้ค่อนข้างจะเหนื่อยไหมครับ อืมนี่สายสายสาย บี สองใช่ไหมครับ ม้วนม้วนแล้วเท่าไหร่ได้โดยประมาณครับราคาตัวนี้
บืนกว่าบาท
ไอ้มันโค้งไปโดนค้างเลยมันนั้นเนี่ย
เออ เออนี่นี่กินเล่ปลาข้างหลังนู้นมันจะมีแค่เผื่อนช่วยเล่นี่ข้างบนกินเล่เผื่อนช่วยเล่กับไอ้มัดมึงสู้ไม่ได้พิถาเลย
แต่ลูกปลานี้มันเลยไม่ใช่เหรอ
เออชัวไอ้เห็นสันหลังนี่สันหลังขึ้นราเฮ้ยเลยดีไม่ดีนี่เป้
บางเดียวลูกปลา
อืม
ออมเรือนี่หายมันเลย
การแข่งขันตกปลา Langkawi สตูล ใช่นะเป้มาไหมครับมาไหมครับนะเป้
ฮัลโหลฮัลโหลมันฮัลโหล
มาแล้วหันหัวรอบเลยนะหันหัวเรามาทางท่าเราเลยครับหันหัวเรามาทางท่าเราแล้วนะครับ
พอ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 
อ่านี่ครับนี่ตามนี่ตามไฟอยู่นะครับนี่ตามไฟ
คนนี้นะครับมือหนึ่งมือหนึ่งของชาโด
ครับผม อ่าครับผม
นะครับมือหนึ่งของชาโดนะครับ
อ่าครับผม
ห้าโมเลยห้าโม
ประสบการณ์ตกปลา
ห้าโมเลย
ทำไมไปปลาของน้ำไม่สบายครับไปหาหมอเอาเลยหมอใช่ไหมครับนะเป้ตอนนี้ปลากำลังขึ้นเกาะใช่ไหมครับ มันมันยังไงครับนะมันมันต้องการวิตามินจากหญ้าใช่ไหมครับมันเป็นปลาเน่เหรอครับ ตอนนี้นะครับสันหลังหน้าเป้เริ่มมีความชุ่มฉ่ำนะครับเหมือนกับฝนตกในผ้าเสื้อนะครับฝนตกในผ้าเสื้อ
ไอ้
อัดให้เทเหยียวอักเสบไปเลย
หน้าบ่าวมึงก่อนไอ้แว่นนี่
ผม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 เข้าใจนะครับว่านะคอคอแห้งคอขมครับเอานะเอานะ
นี่
เอานะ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 เอากินนะอืมอ่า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 ผมรู้ว่านะคอขมจัดไปนะจัดไปนะ นะนก วันก่อนนะครับไปกับบังวุฒนะครับสาย พี หนึ่งนะสิบสี่กิโลครับวันนี้นาเป้มาอีกแล้วครับสาย พี สองแต่ไม่รู้ว่าตัวไปสายกี่กิโลครับ น้าน้าหน้าแบบนาเป้ถือว่ายังสู้ไหมครับเอาจริงๆเลย
สู้
สู้ทำไมสู้ช้าเลยครับ
สู้จนตัวตาย
สู้จนสั่นๆนะ
<laughs> ยาวครับยาวยาวจริงนะครับเพราะว่ามันกินชุดเล็กเนาะแต่ไม่เป็นไรครับตั้งใจครับตั้งใจตั้งใจตั้งใจเท่านั้นเพราะว่าเป็นเกมนี้ถือว่าเป็นเกมใหญ่ในถือว่าเป็นเกมระหว่างประเทศไทยกับมาเลเซียนะครับอ่าเราอาจจะเป็นหนึ่งหนึ่งในถ้วยอันนี้คาดคาดเดานะคาดเดาเราก็หวังเนาะมาแล้วหวังเผื่อได้สักถ้วยนะครับพอได้ใส่น้ำชอครับ ไอ้ท่าอีกแล้วนะครับตรงนี้ไปพิงเสาเรือเสาเบดเสาเบดเอียงเลยนะครับเอาไม่ครับผมตั้งเป้าเอง ตอนนี้คือข้ามครึ่งชั่วโมงไปเรียบร้อยไปแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ตัดต่อไปช่วงๆนะแต่ว่าเกินไปแล้วนะครับอย่างแคมหน้าเป้สีหน้าจากต้นคลิปกับสีหน้าตอนนี้นะครับไม่ค่อยเป็นปกติแล้วสังเกตเบ้าตาครับถุงใต้ตาเริ่มตึงมากนะครับตอนนี้ตึงเครียดนะครับมาเลยครับยองๆครับยองๆสังเกตลูกแข้งของน้านะครับผมไม่ให้ดูขนหน้าแข้งครับให้ดูว่าขาเริ่มสั่นแล้วนะครับตอนนี้หมดแรง
ไปครับ
มามาไปไปมามาไปเป็นสิบรอบแล้วนะครับตอนนี้ ทีนี้น้าเป้ยังยืนยันเคมเรืออยู่เลยนะครับ เอาครับน้าเป้ เมื่อเช้าคันเบ็ดใช่ไหมครับอันนี้เป็นอะไรครับคันเบ็ดเป็นไงครับหรือได้เฮนใช่ไหมครับ
ครับไม่สายสายเล็กครับถึง
นกเฮน
ไม่ได้จับนานแล้ว
อืม อ๋อครับพอพอจับแล้วรู้สึกว่าร้อนไหมครับ
ไม่ร้อนครับพอดีอาชีพเก่า
ทำอะไรครับนะอาชีพก่อนของนะ
เวียดนาม
<laughs> วิจำแตกจำเรีย
ตกจนขายไปแล้วครับลำหนึ่ง
เขา
ตอนนี้มาเรือเขาเลยครับ เรืออีกรักษาไม่รอด
อ๋อประสบความสำเร็จใช่ไหมคือขายได้แล้ว
ครับ
อืม อันนี้เป็นยังไงครับสายเป็นยังไงของน้า คาดว่าจะเป็นปลาประเภทไหนครับน้า
น่าจะเป็นลูกประมง
อืมเป็นลูกปลาใช่ไหมครับ
ครับมันมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายเดี๋ยวผมไปตอบคำน้าด้วยนะครับ
ครับ
อืม นี่น้าหมายถึงว่าทำลักษณะนี้คือน้ากำลังต้านหรือว่าทำยังไงครับ
ไม่เจ็บมือ
อ๋อครับ อืม ไงครับน้า
เล็ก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 
เล็กครับเล็กครับเร็ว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 โอ้ยน้าตอนอาการของน้ามีมีอาการแสบมือมั้ยไหมครับ
ไม่ได้
อาชีพเก่า
เหมือนส้นตีนนะมือผม ความหนาพอๆกันเลยครับ
แสดงว่าถ้าเกิดพาสายเบ็ดพาไปมันคือมือน้าจะไม่ขึ้นไฟใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
แปะนั่นไปไหนนะเรียกแปะนั่น
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับน้าสือครับอ่าน้าน้าเป้แจ้งกลับมาครับว่าเปะไปไหนครับตอนนี้น้าเป้กำลังเล่นสายอยู่ครับอ๋อกำลังจะเอาอยู่เหมือนกันครับมองเกลื่อนครับสเลกรรมครับสเลกรรม
นี่นี่นี่มันติดอยู่เล็ก
นี่ตอนนี้มัสมัสคอตประจำทีมนะครับกำลังจะสร้างสร้างเกมให้นะครับตอนนี้ดูหน้านะครับจริงจังมากนะครับแต่เมื่อวาน
ประสบการณ์ตกปลาเอ่อยี่สิบห้าปีที่อยู่บนเรือนะครับ
ครับ
แต่ว่า ตกปลาจริงๆงั้นอาจจะไม่รู้เท่าไหร่อยู่อยู่บนเรือทำอะไรครับยี่สิบห้าปี
นอนครับ
นอนครับ อ๋อโอเคครับผมผมชอบครับนะเป็นคนตรงไปตรงมามากผมก็เชื่อครับเพราะว่าโอ้โหนะ
เป็นต้นหนต้นหนครับ
ใช่ครับคนนี้นอนมากครับ นอนเดี๋ยวนี้กับแกสบายใจที่นอนคือมันนะเป็นตัวทำเกมของวงการเลยครับ
วันนี้เช้าทั้งวันแล้วครับเพราะว่าแกนอนอิ่ม
แกนอนอิ่มครับเสียงดีปากดีครับ
แปรงฟันแล้วยังครับแปรงฟันแล้วยัง
ยังครับน้ำเช้ายังครับ
เออไม่น่าปากยังเหม็น
<laughs> เออสับครับน้าเป็นคนกล้าเสี่ยงครับเชื่อนี่คือกล้าเสี่ยงไม่กลัวสายเป็นแผลไม่ไผ่นะใจถึงมากครับตกปลาแต่ต้องอย่างนี้ครับต้องใจถึงแต่ส่วนตัวผมเองถ้าผมผมก็ใจถึงนะครับถ้าเกิดใช้สมบัติเพื่อนผมก็กล้าครับขาดไปเลยสายเป็นแผลไปเลยผมก็ไม่กลัวครับนี่ครับ อยู่นี่ครับนี่เป็นการเรียกเรียกปลานะครับ
ไหนนะครับมันต้อง
ใช่เป็นการเรียกปลานะครับ
คันก็คัน
ซึ่งใช่ครับคือใช่เวลาตัดไปก็อย่ากลัวครับผมก็ไม่กลัวเหมือนกันครับตัดของเพื่อนผมก็ไม่กลัว
ตัดเลยครับตัด
จุดไปก่อนยุ่มยามมันนะ
เออเนี่ย
โอ้ยี่สิบห้าปีนะครับประสบการณ์ยี่สิบห้าปี
ยี่ห้า ประสบการณ์มากครับตกปลาจนว่ามีนะเขามีเรืออาชีพใช่ไหมพี่เสิร์ช
อ่ายำวุ้นเส้นไอ้ไอ้ขายขนมจีน
มีเรืออาชีพ ใช่ ใช่มีเรืออาชีพครับตอนนี้แต่ก็เอาดีทางการขายขนมจีนแล้วเรืออาชีพก็ขายรู้สึกว่าเรือของน้าเขาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับตอนนี้
ทำเส้น
เรือประมาณไซส์เกือบยี่สิบตันนะครับอันนี้อันนี้เรื่องจริงนะที่ถ้าเกิดใครเคยเห็นผมเคยลงข้อมูลไปนะครับก็เรือยี่สิบห้าตันนะครับแต่ตอนนี้คือใส่ก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นตันเลยครับได้ดีไปแล้วครับตอนนี้ นะเอาดีทางก๋วยเตี๋ยวแล้วแต่ส่วนน้าก็เป็นคนที่มีเส้นนะครับก็เลยทำขนมจีนกันต่อนะครับสี่แยกดาวรุ่งครับผมขอพูดแค่นี้กันไม่จำชื่อร้านไม่ได้ชื่อร้านอะไรครับ
ไม่บอก
อ๋อเอาน่าจะขายดียิงครับยิงมากขายดีมากขายส่งครับ
ว่า ว่าจะไปเปิดบนแถวใกล้เขาลังบีช
อ๋อตัดโทรศัพท์กูตัดเลย <laughs> อ๋อน่าจะไปตัดบุคคลด้วย
ครับจะจะไปเปิดอีกสาขา
อ๋อโอ้ยน้าประเสริฐนะ
ร้านอะไรครับร้านอะไรครับ
ชื่อชื่อร้านอะไรครับนะของนะ
เขาลังบีชครับ
เอ่อ
ไม่ใช่ร้านอ๋อ
จะไปเปิดข้างร้านเขาลังบีชครับ
อ๋อคือทำเลดีคนเยอะนะจะไปเปิดด้วยอ๋อก็ไปเปิดข้างหน้าร้านน้าประเสริฐได้ที่เขารังบริสนะครับอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
เพราะว่าแกมีเรือครับผมไม่มีเรือผมก็จะไปใกล้แกครับเพื่อ
อ๋อ อ๋อครับแต่ว่านะถ้าเกิดว่าได้ข่าวว่า
แต่แต่เรือเรือผมมันนอนนอนบ่ได้ไม่ค่อยดีนะครับมันโยกมันโยกมันโคลงเคง
ไม่ ไม่ไม่เหมาะการนอนครับไม่เหมาะไม่เหมาะกับการขี้เกียจพูดง่ายๆครับเอาอย่างนี้ดีกว่า
อุ้ยดูตามมันหยุดเบรก
Langkawi kena menang ah. Jenuh kita. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun.
นี่เรากำลังเดินทางกลับจากประเทศมาเลเซียครับอ่าตรงนี้เป็นมาเลเซียนี่เป็นแบ่งแบ่งครึ่งระหว่างไทยมาเลนะครับฝั่งนี้ ก็เป็นฝั่งของประเทศไทยนะครับ อ่าของตารุเตาเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นแนวครึ่งครึ่งทางของประเทศระหว่างไทยมาเลเซียนะครับแล้วก็ทางเดินเดินการกลับนะครับ อ่ามีหลายลำก็เดินเรื่องกลับไปนะครับ แล้วเจอกันไปในในคลิปต่อๆไปเนาะคลิปนี้ก็ได้มาร่วมงานได้มีประสบการณ์ว่าจะต้องเตรียมการอะไรบ้างขอบคุณกับความรู้ที่แนะนำมาจากพี่ๆหลายๆท่านสวัสดีครับ